วันนี้เอาใจสายมูแล้วก็สายสุขภาพไปด้วยกันนะครับ ใครที่กำลังดูคลิปอยู่เห็นผมกินเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าต้องไปถ่ายคลิปนะครับ ทั้งเครื่องดื่มของหวานขนมของคาวนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เลยเริ่มห่วงเรื่องสุขภาพมานะครับ วันนี้สสสนะครับ ออกเว็บไซต์ใหม่สำหรับสายมูแล้วก็อยากดูแลสุขภาพด้วยนี่เลยนะฮะ HORO Healthy นะครับของสสส เรามาตรวจดวงชะตากันว่าเราจะได้ไปกินต่อหรือว่าพอแค่นี้ควรลดน้ำหนักแล้วนะครับมาถึงเขาก็จะให้เราใส่วันเดือนปีเกิดลงไปแบบนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มมาวัดแววความมูกันได้เลยนะครับคำถามก็จะมีอยู่ประมาณสามข้อนะครับ ก็เลือกแล้วก็กดถัดไปถัดไปได้เลยนะครับ part ต่อไปถูกใจสายมูอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันคือการเปิดไพ่ของผมเนี่ยพอเปิดออกมาแล้วก็บอกว่าช่วงนี้หงุดหงิดนอนไม่พอนะครับ ไม่ค่อยมีสมาธิแอบตรงอยู่เด้อ หลังจากดูไพ่เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูลายมือกันต่อเลยนะครับ ดูลายมือเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสี่โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือเส้นสมองเส้นหัวใจ เส้นชีวิต แล้วก็เส้นของโชคชะตานั่นเองนะครับ ตรงไม่ตรงลองไปเล่นกันดูนะ หลังจากดูลายมือเสร็จแล้วนะครับ ทางเว็บเนี่ยก็จะให้เราสำรวจตัวเองนะครับ ว่าช่วงนี้เนี่ยมีลางร้ายอะไรทักมาหรือเปล่า ถ้ามีก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดสรุปดวงชะตาได้เลย หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะประมวลผลคำทำนายนะครับ ว่าดวงสุขภาพของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับ นี่นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทางเว็บเนี่ยก็จะบอกเราว่าดวงของเราทางด้านร่างกายจิตใจปัญญาแล้วก็สังคมเนี่ยเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่อ่านครบหมดแล้วนะครับ เราสามารถกดเซฟไว้แชร์ต่อนะครับ ระบบก็จะบอกว่าเราดวงดีสุขภาพเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ของผม แปดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปกินต่อลืมบอกว่าผลที่ออกมาจากเว็บนะครับ ไม่ได้รับรองทางการแพทย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเพียงการให้ข้อสังเกตเบื้องต้นเท่านั้นเองครับ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ